เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัติจากร้านณรารังนก นะครับ ซึ่งวันนี้พามาชมหลากหลายแบบเลยนะครับ มีทั้งที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ภายในตัวเดียวกัน นะครับ หลักการทำงานของเครื่องพวกนี้ก็คือสามารถที่จะวัดอุณหภูมิและความชื้นในจุดที่เราต้องการ โดยใช้หัวเซ็นเซอร์ นะครับ แล้วก็สั่งการมายังตัวเครื่องเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเครื่องพ่นหมอก หรือพัดลมระบายอากาศให้ทำงาน นะครับ ตามอุณหภูมิและความชื้นที่เรากำหนดนะครับ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันทีละชนิดทีละแบบ นะครับ มีทั้งที่แบบประกอบเสร็จพร้อมใช้อย่างเช่นชุดนี้ นะครับ ซึ่งจะใช้สามารถในการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นของบ้านนกนางแอ่น นะครับ หรือว่าฟาร์มต่างๆนะครับ โรงเรือนต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรม ห้องอบ ห้อง เอ่อ ทดลองต่างๆได้หมดเลย นะครับ โดยเราจะมาเริ่มต้นในส่วนของชุดที่สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นของ อ่า ที่สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้อุณหภูมิหรือความชื้น นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็น เนส แอม เอ็น ดี แปดร้อย นะครับ จะมีตัว setting ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเลือก ให้อุณหภูมิหรือความชื้นสั่งการนะครับ อันนี้เลือกได้ อย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถใช้พร้อมกันได้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Nicodo เอช เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ จะเลือกฟังก์ชันอุณหภูมิหรือความชื้นนะครับ แล้วก็ไปเซตค่าที่เราต้องการ นะครับ มันก็จะคอยสั่งการ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์ นะครับ ตัวนี้เป็นสายเซ็นเซอร์นะครับ รุ่นนี้เป็น ที เอ็น เค นะครับ หลักการเดียวกัน นะครับ เลือกฟังก์ชันไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะใช้อุณหภูมิหรือความชื้นนะครับ พวกนี้มีหัวเซ็นเซอร์ แล้วก็สายเซ็นเซอร์ ยาว สิบ เมตร นะครับ ถ้าเป็น Nicodo เอช เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นให้เลือก สิบ เมตร สิบห้า เมตร แล้วก็ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น Dotec นะครับ Dotec ตัวนี้สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้พร้อมกัน นะฮะ หมายถึงว่าอุณหภูมิสั่งการพัดลม นะครับ ความชื้นให้สั่งการเครื่องพ่นไอน้ำนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งการได้พร้อมกันในตัวเดียว นะครับ สายเซ็นเซอร์ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ เหลือเฟือนะครับ บ้านนก สองชั้น สามชั้นนี่สบาย นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นรุ่นฟารานนะครับ เนี่ยเป็นฟารานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งการได้พร้อมกันทั้งอุณหภูมิและความชื้นเช่นเดียวกัน นะครับ สายเซ็นเซอร์ยาว ยี่สิบห้า เมตร นะครับ สามสิบ เมตรก็มีนะครับ สำหรับรุ่นนี้สายเซ็นเซอร์ นะครับ หัวเซ็นเซอร์ทองเหลืองอย่างดี นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความเสถียรค่อนข้างสูงสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเริ่ม เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้พร้อมกัน นะครับ มีหัวเซ็นเซอร์สแตนเลสสายเซ็นเซอร์ยาว ยี่สิบห้า เมตร นะครับ มาดูรุ่นที่เราประกอบให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟารานนะครับ ชุดนี้ประกอบลงตู้พร้อมใช้งาน นะครับ ท่านไปถึงไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับ สามารถเอาพัดลมกับเครื่องพ่นหมอกไปเสียบได้เลย อันนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เก้าเก้า ประกอบพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในส่วนของชุดควบคุม อุณหภูมิและความชื้นเหล่านี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้ที่ร้านณรารังนก นะครับ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำปรึกษา นะครับ และบริการจัดส่งทั่วประเทศสำหรับทุกท่านที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ใช้ได้หมดนะครับ บ้านนกหรือทุกๆที่ที่ท่านต้องการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น นะครับ บ้านสวนได้หมด ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ